อ่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Summoners War ทุกท่านด้วยนะครับผม ไม่นานมานี้ฮะ มีอ่าคอร์สใหม่มาครับผม เป็นทางด้านของ คอร์สของอ่า Striker แล้วก็ Fairy King Sky Server แล้วก็ อ่าอัศวินเวทมนต์ กับ นินจาครับ ผมบอกเลยว่า โคตรเฟี้ยวอะ <laughs> มาดูทางด้านของ Striker ก่อนนะ เป็น Striker ไฟนะผม ดู โอ้โห คนป่าเมืองเถื่อนนะฮะ เป็นแบบว่าชนเผ่าอะไรสักอย่างนะครับผม ไปดูอ่า skill กันเลยดีกว่าฮะของแต่ละตัว บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรจ้าบฮะ ดูของธาตุน้ำก่อนนะผม มา skill สองฮะ ปั่นปุ๊บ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 อื้อหือ อันนี้เหมือนเครื่องซักผ้า <laughs> ปั่นแบบตุ้มตุ้มตุ้มนะ บอกเลยว่า อ่า พูดตรงๆนะว่า พวก Striker อะไรแบบเนี้ย มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ เออ ดูแล้วมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ อืม ไอ้ก็ต่อยแล้วก็มีเศษหินกระเด็นอะไรแบบนี้เล็กน้อยฮะ มาดูของธาตุลมฮะ มาต่อยตุ้มตุ้ม ตุ้ม อื้อหือพื้นแตกฮะธาตุลมอันนี้คือ ค่อนข้างจ้าบอยู่นะ skill สาม มาดูธาตุแสงฮะ มาดูด ปื๊บอื้อหือดูดตุ้มนะโอ้โหมีตาอะไรอยู่ข้างล่างนะฮะสวยมาก เนี่ยปะตุบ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  โอเค มาดูธาตุมืดฮะธาตุมืด อันนี้จะเหมือนธาตุลมเนาะ นี่ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้โหเสยหน้าทุกตัวแล้วก็ตุ้มลงมา ทุ่มมาที่พื้น อืม ไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่ เออมาดูทางด้านของ Fairy King นะ โอเค Fairy King มาแบบว่า เหมือนชุดเกราะของคนจีนนะ เออ เป็นออกสไตล์จีนๆหน่อยนะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เนี่ยตู้โอ้โห เอฟเฟกต์สุดจัดประหลัดบอกอะอื้อหือ ตะการตายิ่งนัก ดูธาตุไฟฮะ skill สาม โอ้ มีวงแหวนเวทก่อนที่จะลงมาด้วยนะ skill หนึ่งตุ๊บตุ๊บตุ้ม สวย มาดู skill รี cooldown ฮะ ปั๊บ โอ้โห กักขัง แล้วก็ดูดเกต แล้วก็โยน turn ฟืบ อ่า ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่า ตัวคอร์สนี่อลังการเลย แล้วตัว skill ก็ค่อนข้างแบบใช้ได้เลยนะ นี่อะเปี้ยงลงมาจากฟ้า โอ้โห โยน turn นะ แล้วก็ ยิงอีกทีหนึ่ง ปิ้วๆ นี่นะ อันนี้สีม่วงม่วงดำดำปุ้ม สายฟ้าทมิฬ <laughs> เออ มาสกายเซิร์ฟเฟอร์ธาตุไฟเนาะ ไหนมาดูสกายเซิร์ฟเฟอร์ดิ ถือว่าแจ่มว้าวเลยนะ ค่อนข้างแบบออกสไตล์แบบพังๆอะไรแบบนี้สกายเซิร์ฟเฟอร์ เป็นเหมือนฮิปฮอป นี่ skill สองปุ้ม มีมึนงงด้วยนะ แล้วก็ ไหนดูธาตุไฟ วางระเบิด โอ้โหเป็น อ่า เป็นฟันเฟืองฮะ เหมือนออราเคิลลมนะ แล้วก็ ภูดาว โอ้โห สวยนะ skill วางระเบิดค่อนข้างสวยเลย อันนี้ ล็อกเป้าหมายก็ปู้ลงมาพ่นไฟอ่ะ พ่นลมปี ดูไปดูมาก็เหมือนไอ้นี่เลยเนาะ <laughs> เหมือนดัดซิมเวอร์ชั่นขี่สเก็ตอะเออ ปิ้ว ถือว่าสวยมาก ค่อนข้างสวยเลย ดูธาตุแสงฮะ นี่เป็นฟันเฟืองอันใหญ่ๆแล้วก็มีระเบิดอยู่บนหัวด้วย โอ้โห ทำสวยนะคอร์ส เออ มีคอร์สใหม่ก็ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น อันนี้เหมือนธาตุน้ำเนาะ นี่ ปิ้วๆนะ มาดูของ อ่า อัศวินเวทมนต์เนาะ ธาตุไฟ โอเค มา เราจะเริ่มจากธาตุน้ำก่อนเนาะ โอเค skill สาม จูด ดูดเกต โอ้โห ว้าวอ่ะ <laughs> อย่างว้าวเลย ยิงเป็นดวงดาวเนาะ ตุ้มตุ้มตุ้ม นี่มีดาวขึ้นด้วย โอ้โห พลังแห่งดวงดาว นี่ ตุ้มตุ้มตุ้ม เป็นดาวนะฮะ โอ้โห สวยมาก โมเดลก็สวย skill ก็สวยเนาะ อืม นี่ ปิ้ง ดูดเกตด้วยนะ ใบ แล้วก็เป็นดาว อันนี้ยิงออกไปเป็นดาว เออ สวย สวยจัด ธาตุแสง skill หนึ่ง ปุ่มปุ่ม ยิงออกมาเป็นดาวนะ นี่ สวยมาก มาดู skill สามของธาตุมืดนะ ปึ๊บ บึ้มนะ เป็นสะเก็ดดาว ยิงออกไปเป็นดาวเหมือนกันหมดนะฮะ โอเค มาดูนินจาไฟ นินจา ผมบอกแล้วว่า โอ้โห นินจานี่คือแบบ the best อะ <laughs> โคตรสวยอะ <laughs> โคตรสวยพอเท่ด้วยนะ เท่ โคตรแนว เป็นเหมือนแบบ ฮิปฮอปอะ เออ เป็นเหมือนแนวแนวฮิปฮอปอะ แบบเล่นดนตรีอะไรเงี้ย เออ สายฮิปฮอปเนี่ยน่าจะชอบนะ นี่ฮะ ยิงไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นแสงไฟอะไรแบบเนี้ย ฟัน โอ้โห เป็น เป็นเหมือนคลื่นเสียงเนาะ เนี่ย เป็นเหมือนจังหวะเสียงเพลงนะฮะ มาดูธาตุลมกัน ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นเหมือนดวงไฟเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเหมือนจังหวะเสียงอีกแล้ว อะไรเนี้ย ตุ้ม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 โอ้โห อย่างรัวครับ <laughs> อ้อสวยนะ สวย มาดูธาตุแสง โอเค โอ้โห มีอักษรอะไรด้วยฮะ เหมือนอักษรรูน อื้อหือ สวยจัด นี่ ชวิงชวิง โอ้โห สวยมาก มาดูธาตุมืดฮะ skill สามไปเลย โอ้โห ใครมีธาตุมืดนี่คือแบบว่าห้ามพลาดเนาะ เนี่ย ดู โอ้โห มีหัวกะโหลกโคตรเท่เลย เนี่ยจริงๆเป็นจังหวะเสียงเพลงเนาะ skill สามนี่คือแบบไฮไลท์อะ <laughs> สวยมากนะ นี่ เป็นหัวกะโหลก โคตรเท่เลยฮะ โอ้โห จบแล้วกับ อ่า คอสใหม่เนาะ ของ อ่า มอนนะฮะ ที่เข้ามาในอัปเดตซีซั่นนี้นะครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่คอร์ส อาร์ ที เอ นะ เออ แต่เป็นคอร์สซื้อใส่ได้เนาะ นี่ฮะ สวยมากเลยอะ เออ นิน นินจากับ เนี่ย สาวน้อยเวทมนต์เนี่ย อัศวินเวทมนต์ สวยมากนะ โอ้โห เป็นแบบว่า เออ พูดไม่ถูกว่ะ สวยอ่ะ เออ เดี๋ยวเก็บ เก็บหินคอร์สรอแป๊บ โอเคครับ มา อ่า รีวิวคอร์สที่เข้ามาใหม่เนาะ เออ ตัวไหนถูกใจทุกคนก็ อ่า เอาไปตัดสินใจกันได้ เออ เก็บหินคอร์สซื้อ เพื่อที่จะแบบว่า ไม่เสียใจภายหลังอ่ะ เออ ผมเอามารีวิวให้ดูแค่นี้แหละครับ โอเค บ๊ายบายจ้า